สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่ระเบียงบ้านอากาศ อากาศร้อนร้อนดีพี่น้อง อากาศร้อน เสื้อหนูนาสวีเดน ผู้ใดมีเสื้อรุ่นนี้คือจังยังอยู่เนาะอันนี้แฟนคลับรุ่นเก่าๆเฮาเสื้อรุ่นนี้เนาะค่ะมื้อนี้ยายณีสิเว้าเรื่องเข้าประเด็นเนาะค่ะเนาะเข้าประเด็นเว้าเพราะว่าอันวันอาทิตย์ที่แล้วโพสต์เรื่องเงินความทุกข์ผู้ใดมีความทุกข์ก็มาอธิบายเว้าสู่กันฟังอิหยังจั่งซี้แหมสิเว้าความทุกข์ผู้ใดก็ว่าคิดว่าข้อยบ่มีความทุกข์แฟนคลับเก่าๆก็คือสิรู้กันหมดแล้วแฟนคลับใหม่ๆก็คือสิเว้าเว้าเว้าใหม่มาส่งเว้าใหม่ซื่อๆเลยเนาะค่ะพี่น้องความทุกข์ทุกข์พี่น้องทุกข์คักทุกข์แน่ทุกข์อันเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานตั้งแต่อายุพ่อตายตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีเด้ข้อยพ่อข้อยตายแต่อายุข่อยอายุสิบเอ็ดปีพ่อข้อยตายข้อยก็เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายไปเฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างโรงงานขนมปอกขนมปังเฮ็ดปลากระปอกปลากระป๋องเฮ็ดหมดสาวโรงงานเฮ็ดหนึ่งแล้วก็ไปอยู่นำคุณหญิงคุณนายไปเรียนจัดดอกมงดอกไม้เฮ็ดทำคือทำงานมาตั้งแต่น้อยๆนะจ๊ะพี่น้องตั้งแต่เงินเดือนเจ็ดร้อยบาทตั้งแต่เงินเดือนเจ็ดร้อยบาทบัดทีนี้ทุกจนมีผัวมีผัวก็ไม่มีลูกแม่นบ่มีลูกลูกชายข้อยน้องตะไม่มีลูกพอไม่มีลูกข้อยก็เลิกกันข้อยก็เลิกกันเพราะว่าก็คือจั่งข้อยบอกล่ะข้อยข้อยเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวของข้อยเองข้อยบ่อยากข้อยอยากมีเงินเป็นตัวของข้อยเองข้อยบ่อยากขอเงินผู้ใดเงินผู้ใดใช้ถ้าเป็นผัวจั่งซี้ก็อย่ามาบังคับข้อยจั่งซี้แหมอย่ามาบังคับข้อยตกอยู่ใต้ under เจ้าของเรามีสองมือสองตีนเราก็ต้องทำงานข้อยมักผู้ชายที่เป็นช้างเท้าหน้าบ่แม่นให้ข้อยเป็นช้างเท้าหน้าจั่งซี้น่ะข้อยก็เลยอันนี้บ่ได้ว่าให้เขาเด้อค่ะอันข้อยพูดถึงว่าตัวตนของของข้อยเออก็เลยข้อยก็เลิกกันเลิกกันก็ทำก็ทำงานเฮ็ดงานจัดดอกไม้เงินเดือนเท่าใดหมื่นกว่าบาทเงินเดือนหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ยอยู่ก็อยู่ห้องน้อยๆแคบๆอยู่ห้องน้อยๆแคบๆน้องลูกชายข้อยเนี่ยปิดเทอมมามาหาแม่อยู่กรุงเทพก็บ่มีเงินเด้พี่น้องยืมเงินเขากินข้าวยืมเงินเขาพอกหางหมูป้าสมศรีก็เอาให้เทื่อละเก้าพันเทื่อละนี้เลาก็ให้ข้อยเดะข้อยก็โชคดีหม้องมีหม้องที่มีคนให้ข้อยยืมเงินแหละแต่ข้อยก็ใช้หนี้เพิ่นหมดแล้วอันเงินขนาดแชมพูขวดละสิบสองบาทแชมพูรีจอยขวดละสิบสองบาทข้อยยังบ่มีปัญญาซื้อแชมพูนวดผมเนี่ยค่ะพี่น้องข้อยซื้อตั้งแต่อันอ่าโอบ่แม่นครีมนวดข้อยบ่มีเงินฮอดซื้อครีมนวดผมข้อยใช้ตั้งแต่แชมพูซื้อแต่แชมพูสระผมเออห่างเที่ยก็เอาสบู่สระผมบ่มีฮอดแชมพูเอ้ยบ่มีฮอดอันครีมนวดถ้าเอาเงินไปซื้อครีมนวดนี่ย้านบ่มีเงินนั่งรถเมล์ไปเฮ็ดงานอ่าคือย้านบ่ย้านบ่มีเงินรถเมล์ไปเฮ็ดงานเงินรถเมล์สิบเอ็ดบาทเออรถธรรมดาก็เจ็ดบาทขึ้นรถเมล์ไปเฮ็ดงานไปยามมื้อน่ะเออคือก็บ่ดอกเงินสิบเอ็ดบาทนี่บ่ซื้ออันครีมนวดดอกเอาไว้นั่งรถไปเฮ็ดงานกินข้าวก็กินข้าวอยู่โรงแรม ลำบากลำบากพี่น้อง เงินห่างเที่ยบ่มีฮอดบ่มีเงินฮอดพอหนึ่งร้อยบาทในกระเป๋า ทุกข์ยากปากก่ำกินมันหมก ทุกข์คักทุกข์แน่ ทุกข์ ข้อยทุกข์คักหลาย ข้อยทุกข์คักหลาย ข้อยก็เลย สวดมนต์ ข้อยสวดมนต์ ข้อยบ่ได้คิดอิหยัง อันผู้สอนผู้ชาย อัน อันเรื่อง อัน อันผัวใหม่อิหยังจั่งซี้บ่ได้อยู่ในหัวสมองข้อยเลย บ่ได้อยู่ในหัวสมองข้อยอิหยังเลยเรื่องผู้สอกผู้ชาย เออ สวดมนต์ ข้อยตั้ง ข้อยคิดว่า เอ้า ชาตินี้ถ้ากูสิ มันสิโชคบ่ดีก็ให้กูตายไปโลด สิให้มันเกิดมาทั้งชาติ เกิดมาทั้งชาตินี่ข้อยเลยเบิ่งต้นไม้ ข้อยเลยเบิ่งท้องฟ้าเดะพี่น้อง ข้อยเลยเบิ่งต้นไม้ ข้อยเลยเบิ่งท้องฟ้า ต้นไม้เขาก็อยู่ของของเขา เขาก็เติบโตวันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า เขาก็อยู่ของเขา เขาทนแดดทนฝน ท้องฟ้าเขาก็อยู่แบบนี้ ไม่ว่าหนาวหรือร้อนมันก็อยู่แบบนี้ แต่คนเรา คนเรามันจะต้องดิ้นรนเดะ ดิ้นรนแล้วก็ ดิ้นรนแล้วก็อย่า อย่าถลำตัวเจ้าของมาก ให้อยู่ไปตามธรรมชาติ แล้วก็ต้องดิ้นรน ความหมายของข้อยนี่คือต้องดิ้นรน แต่อยู่อย่างธรรมชาติ อยู่อย่างธรรมชาติคือ อยู่เนี่ย สมมุติว่าเรามีงานทำเราก็ทำดีที่สุด ความหมายของข้อยเนี่ย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนกับต้นไม้ ลมฝนฟ้าอากาศเขาก็อยู่ของของเขา ข้อยก็เลย กูจะสวดมนต์ กูจะให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยชีวิตนี้กูทำงาน เอาให้มันสู้ตายไปโลด ให้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตลูกมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ เอาให้มันเป็นไป ชาตินี้ถ้าลูกบ่มีความโชคดีกับเขาเกิดมาทั้งคน ชีวิตคนมันมีทั้งเลวสุดๆ ที่มันแย่สุดๆ กับดีสุดๆ ลูกจะไม่มีเลยเหรอ กับคำว่าโชคดีในชีวิตของลูก ข้อยว่าจั่งซี้พี่น้อง ลูกจะบ่มีเลยบ่ จากนั้นมื้อนั้นมาข้อยก็ คือแบบพยายามพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่า คือมันทุกข์คักหลายพี่น้อง ข้อยไปเว้าต่อ ต่อหน้าเสด็จพ่อปิยมหาราชก็เว้ากับต้นหมอกต้นไม้ของของข้อย ข้อยทุกข์คักหลาย ทุกข์บ่มีหม้อง ทุกข์มันทุกข์แหมพี่น้อง มันทุกข์อะ เออ พึ่งพาใครไม่ได้ พี่น้องก็พึ่งไม่ได้ ข้อยแล้วข้อยก็บ่พึ่งพี่น้องนำ ข้อยสิทุกข์ปานใดข้อยก็บ่บอกว่าข้อยทุกข์ ข้อยสิบ่ไปพึ่งพาพี่น้องเด็ดขาด อืม ข้อยต้องทำได้ตัวของข้อย สองมือสองตีนของของข้อย ข้อยก็ตั้งสวดมนต์ ข้อยอยากรู้ว่าสวดมนต์นี่ มันดีอีหลีบ่ ลูกคืออยากรู้แท้ สวดมนต์นี่ ขอสวดมนต์แล้วก็ทำงานส่งลูกให้กับแม่ ชีวิตแม่กับลูกกูจะต้องมีกิน กูจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ขอให้แม่กูกับลูกกูมีเงิน ขอให้ลูกกูมีเงินกินนม ขอให้แม่กูมีเงินซื้อข้าวกิน แม่ข้อยเลาบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ เลาเฒ่าแล้วเลาก็บ่เฮ็ดนา ข้อยก็ส่งเงินให้แต่แม่กับลูกข้อยกิน ตั้งแต่ข้อยเกิดมานั่นน่ะ แต่ข้อยเฮ็ดงานเป็นน่ะ เออ นั่นล่ะ แค่นั้นพี่น้อง แล้วก็ข้อยก็สวดมนต์ สวดมนต์ ข้อยสวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์จนข้อย จนข้อยสวดคาถาชินบัญชรน่ะค่ะ ได้เต็มปากข้อย เพราะว่าคนเรามันบ่มีความหวังอะไรแล้ว เราก็เลยคิดว่าชาตินี้เราสิเฮ็ด ทำงาน ทำอะไรก็ได้เพื่อลูกกับแม่กู แล้วกูจะสวดมนต์ สวดมนต์เพื่อ เพราะว่าเราชีวิตเรานี่ มันบ่มีอิหยังยึดเหนี่ยวจิตใจไงพี่น้อง มันก็เลยต้องสวดมนต์ ข้อยก็สวดคาถาชินบัญชร ขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ข้อยก็สวดชยาสนากตาพุทธาเชตะวามาลังสวาหนังสัจจุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตวิสุตินายกาสัพเพปฏิติตาเมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธโมทเวโรจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสพพคุณากโรข่อยสวดจนข่อยได้จบปากข่อยนะพี่น้องข่อยสวดคาถาชินบัญชรข่อยสวดคักสวดแน่สวดเพราะว่า จิตใจเฮาเฮาอยากวางไว้ตรงนี้เฮาบ่ต้องการอีหยังอยากอยากรับรู้ว่าสวดมนต์แล้วเราจะได้อะไรสวดมนต์แล้วเฮาได้อีหยังเฮาได้สติปัญญาสติปัญญาบอกข่อยเด้พี่น้องสติปัญญาบอกข่อยมื้อนั้นมื้อนั้นเลยมื้อนั้นมื้อพิพากษาชีวิตข่อยเลย ทุกข์คักหลาย นั่งอยู่ในออฟฟิศมันเหลียวไปเห็นเหมือนอีมีอิหยังมาใส่สมองเฮา ว่า ทุกข์คักทุกข์แน่ความทุกข์ อย่าไปย้านมันสู้กันกับมันบอกให้มันเข้ามาเยอะๆว่าซั่นบอกให้มันเข้ามาเยอะๆเป็นเสียงผู้ชายบอกให้มันเข้ามาเยอะๆอย่ากลัวมันอย่ากลัวกับมันความทุกข์ให้มันเข้ามาเข้ามาเยอะๆเข้ามาหลายๆกูบ่ย้านมึงเข้ามาเข้ามาเข้ามามื้อนั้นแหละพี่น้องข่อยสิ้นสุดการคำทุกข์เลยมื้อนั้นข่อยยังจำได้ว่าข่อยอยู่ในออฟฟิศอยู่ในโรงแรม ข่อยจำมื้อนั้นเลยข่อยมันมันมีเสียงคือจั่งผู้ชายสอนข่อยมาทางสมองตั้งแต่มื้อนั้นมาพี่น้องข่อยสิมีสติคำเมื่อกับที่ข่อยคิดอีหยังบ่ได้ข่อยสิมีหยังมาบอกข่อยสมมุติว่าข่อย สิไปไสมาไสสิมีอีหยังสิมีเส้นญาณลางสังหรณ์บอกข่อยแล้วก็ สิสิสิพ้อตั้งแต่คนดีๆค่ะพี่น้องจากนั้นมาชีวิตข่อยพ้อตั้งแต่คนดีๆพ้อแต่แนวดีๆแล้วก็สิมีอิหยังมาสมมุติว่าข่อยคิดอะไรไม่ออกข่อยทำอะไรไม่ถูกเนี่ยสิมีอิหยังมาบอกข่อยเด้มาให้สติปัญญาข่อยให้ข่อยมีความคิดเฮ็ดแบบนี้ให้ข่อยมีคิดแบบนั้นแล้วก็สิ่งชั่วในสันดานเฮาสิบ่มีเฮาสิบ่เกินเฮาอย่าขอสิ่งชั่วในสันดานกับตัวของของเฮาเวลาเฮา เวลาเฮาเฮานี่สิตั้งตนตั้งตีเกียรติไผซังไผเนี่ยเฮาต้องบอกมันได้ความบาปมันสิเข้ามาเฮามึงอย่ามาสอนกูเนี่ยเพิ่นสิบอกเฮาแบบนี้พี่น้องนั่นล่ะข่อยก็แค่เว้าทั้งนี้ให้พวกเจ้าฟังข่อยมีความทุกข์ ทุกข์อีหลีค่ะข่อยก็เลยเข้าใจหัวอกของคนทุกข์นั่นแหละพี่น้อง เข้าใจเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากผู้ใดก็ จะไปย้านมันความทุกข์คือจั่งข่อยเว้านี่ล่ะข่อยก็เว้าให้ได้แค่นี้อันนี้ก็คือเว้าแฟนคลับใหม่ๆฟังเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะแปดนาที